การกำหนดสัญลักษณ์และเลขลำดับนำหน้าหัวข้อ เป็นการใช้สัญลักษณ์หรือเลขลำดับให้กับข้อความที่เราพิมพ์เป็นรายการรายการค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันค่ะ วิธีการใส่สัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเลือกข้อความที่เราต้องการก่อน แล้วคลิกไปที่แท็บเครื่องมือ Home คำสั่งหรือเครื่องมือที่เราจะใช้งานคือเครื่องมือที่ชื่อว่า Bullet อาจารย์จะคลิกลูกศรด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นเลือกสัญลักษณ์ที่เราต้องการค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ที่เราต้องการไม่มีอยู่ในรายการตรงนี้ เราสามารถคลิกได้ที่ปุ่ม Define New Bullet แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Symbol เสร็จแล้ว เลือกฟอนต์ที่เก็บสัญลักษณ์นะคะ ในที่นี้อาจารย์จะเลือกฟอนต์ที่ชื่อว่า Wingding ค่ะ หลังจากนั้นเลือกสัญลักษณ์ที่เราต้องการใช้งานค่ะ เช่น อาจารย์ต้องการสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์อันนี้ เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค แล้วก็คลิกปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้สัญลักษณ์ตามรูปแบบที่เราต้องการค่ะ ส่วนในกรณีที่เราต้องการใช้รูปภาพมาเป็นสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อนะคะ วิธีการก็คือเราลากคลุมข้อความ แล้วก็คลิกไปที่ drop down ของเครื่องมือ Bullet เหมือนเดิมนะคะ เลือกคำสั่ง define new bullet แต่คราวนี้เราจะมาคลิกที่ปุ่ม Picture ค่ะ เราสามารถใช้รูปภาพที่เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์มาเป็นสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อก็ได้ หรือเราจะ search หารูปภาพจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เช่น อาจารย์ต้องการรูปภาพกีตาร์ อาจารย์ก็ search หาได้เลย อาจารย์ต้องการรูปกีตาร์รูปนี้ค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Insert และคลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้รูปภาพมาเป็นสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนการยกเลิกสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อนั้น เราก็ทำการเลือกข้อความที่เราต้องการ แล้วคลิกไปที่ drop down หรือคลิกซ้ำที่เครื่องมือ Bullet ก็ได้นะคะ แต่ในกรณีที่คลิก drop down เราจะมาเลือกคำสั่ง None ค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นการยกเลิกสัญลักษณ์นำหน้าหัวข้อค่ะ ต่อมามาดูการใส่เลขลำดับนำหน้าหัวข้อนะคะ อาจารย์ลากคลุมข้อความที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นคลิกไปที่แท็บเครื่องมือ Home คำสั่งหรือเครื่องมือที่เราจะใช้งานจะชื่อว่า Numbering ค่ะ ซึ่งอาจารย์จะคลิกไปที่ drop down ด้านหลังนะคะ หรือว่าลูกศรด้านหลัง เลือกรูปแบบของเลขลำดับที่เราต้องการค่ะ ซึ่งเบื้องต้นจะมีลำดับตรงนี้ให้เราเลือกอยู่ เจ็ด รูปแบบนะคะ สมมุติว่าอาจารย์ต้องการเลข หนึ่ง สอง สาม ที่เป็นเลขไทย แต่อาจารย์ต้องการเป็นวงเล็บ ในที่นี้ไม่มี ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีในรายการให้เลือก เราสามารถคลิกไปที่คำสั่ง define new number format แล้วไปคลิกเลือกรูปแบบในช่องของ Number Style อาจารย์ต้องการเลขที่เป็นตัวเลขไทย และต้องการรูปแบบให้มีวงเล็บต่อท้ายด้วยนะคะ ที่ Number Format อาจารย์จะเติมวงเล็บต่อท้ายค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้เลขลำดับตามรูปแบบที่เราต้องการค่ะ แต่ก็มีบางครั้งที่เลขลำดับที่เราต้องการไม่ได้เริ่มต้นที่ลำดับที่หนึ่งเสมอไปนะคะ อาจจะไปเริ่มลำดับที่ห้า ลำดับที่เจ็ด หรือลำดับใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะกำหนดค่าเริ่มต้นนะคะ ให้เราคลิกที่ลูกศรด้านหลังคำสั่ง Numbering หลังจากนั้นเลื่อนมาที่คำสั่งด้านล่างสุดนะคะ Set Numbering Value ในช่อง Set Value to นะคะ เราต้องการให้เริ่มลำดับที่เท่าไหร่ เช่น อาจารย์ต้องการให้เริ่มลำดับที่ห้า อาจารย์ก็เปลี่ยนนะคะ ให้เป็นลำดับที่ห้า แล้วคลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้เลขลำดับเริ่มจากตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ส่วนวิธีการยกเลิกเลขลำดับนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันกับในส่วนของการยกเลิกสัญลักษณ์ค่ะ คือลากคลุมแล้วไปคลิกซ้ำที่เครื่องมือ Numbering หรือคลิกไปที่ drop down หรือลูกศรด้านหลังแล้วเลือก None ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การใส่สัญลักษณ์และเลขลำดับนำหน้าหัวข้อ ลองไปฝึกดูในแบบฝึกหัดนะคะ